โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ป้าตือต้องถามว่าสองคนมารู้จัก
เดี๋ยวหยุดรายการนี้โทษนะ ฟ้องศาล
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
น้องลูกตือ
อ๋อพี่วิลลี่เรียกผิดก็
เดี๋ยวนี้ให้เปลี่ยนมาตั้งนานแล้วให้เปลี่ยนเป็น
ต้องเรียกพี่น้องลูกตือ
น้องลูกตื
น้องลูกตือ
อ ที่มาของน้องลูกตือป่ะใครตั้งเนี่ย
เอาพูดตรงๆว่า
แอปเด็ก
แอปเด็กแล้วก็แบบว่าคือเราก็เป็นใหม่ในวงการนะพูดจริงๆในวงการออนไลน์ทำยังไงให้คนเข้าถึงเราง่ายแล้วจริงๆเราเป็นคนบองอ่ะ คือเราไม่ได้เป็นคนสวยอย่างเดียวนะสวยแล้วต้องบองด้วยนะ
สติไม่ดีสติไม่ดี
ไม่สองครั้งนะถ้าครั้งที่สามจะบล็อกเลยนะ มันอ่านข่าวบอกว่าอดีต organizer ต้องแก้ข่าวเดี๋ยวนี้อยากให้ TikTok ปิวหรืออยากจะไปเจอกันที่วัด จริงๆเราเป็นคนบองอ่ะคือเราไม่ได้เป็นคนสวยอย่างเดียวนะสวยแล้วต้องบองด้วยนะ
ไม่ดีสติไม่ดี
ไม่สองครั้งนะถ้าครั้งที่สามจะบล็อกเลยนะ
เหมือนพยายามอธิบายให้แม่เขานะเหมือนพยายามอธิบายแต่ว่าเป็นการเพิ่มเติมมากกว่าว่าเจน
เข้าใจป่ะเพราะ มันเป็นการซ้ำเติม
ซ้ำเติม
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่พี่วิลลี่ต้องเข้าใจนะว่าตอนหลังไปทำงานกับแบบว่าเด็กรุ่นใหม่เยอะมาก
เอารถเด็กมากจริงๆ
คือ พี่ไปทำงานเอาพูดตรงบางทีไปเจอแบบไบวินไปเจอโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
พี่อ่อนกว่าไบวินก็ยังมีทำไงได้ก็ต้องไปบอกมันว่าเฮ้ยอย่าเรียกป้าตือนะเพราะเรียกป้าตือปั๊บเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานไม่เป็นทีมเวิร์กกันพี่เข้าใจบอกพอไปออกรายการ
กลัวเด็กเขาไม่
แก๊ปมันจะดู
ใช่
ถึงกลัว
ห่างมาก
เด็กมันจะเข้าไม่ถึงฉันก็เลยว่านึกภาพนะกูมัดผมเปียนะแล้วก็ทีนี้เป็นแบบว่า
เด็กเขาไม่ถึง
เด็กโรงเรียนแบบว่าข้างโรงเรียนเธอแล้วเธอมาจีบเธอเข้าใจฉันหรือเปล่าน้องลูกตือ
เป็นที่มามีเปียด้วยไงนึกถึงเปียไง
มีเปียด้วย
นึกถึงพจมานไหม
ไปถึงเปียแล้วล่าสุด
อันนี้เหมาะกับว่าตือมาก
นึกถึงพจมานแก่มากเลยนะ
อันนี้เหมาะ
เกือบไป
นี่
ไม่ครบแล้วนะพิธีกรบ้านนี้อะ
อันนี้ ไม่เป็นไร อันนี้เหมาะกับป้าตือมากเพราะว่าดูเป็น ดู innocent ไง แล้วรู้จักความหมายของ innocent ไหม innocent in แปลว่าเข้า
เข้า
no แปลว่า
ไม่
ไม่มีสมอง
sense แปลว่า
ไม่มีเซน
ความรู้สึก
ไม่มีความรู้สึก
ความรู้สึก อุ๊ย
ขอโทษนะอันนี้เป็นการดูถูกหมิ่นเหม่มากขอโทษนะ60ยังฟิตและปังจ้ะ
เดี๋ยวต้องได้เอาไปอ่านข่าวเลยป่ะ
60ยังฟิตและปังนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะทุกวันนี้นะจ๊ะไม่ได้ว่าเลยเจนหลักฐานเอามาสิโลก เข้าคิวมาเรียงคิวนี่คิวเต็มจ้ะ
เขาหอมหมื่นลี้เขาแบบว่ามีคนเขามาตอมเยอะทั้งแบบทุกจังหวัดทุกอายุมีหมดเลย
หอมหมื่นลี้ ถูก
ไม่ ที่มานี่ที่เขามาตอมเนี่ยเขาได้ตังค์กันไหม
ไม่จ้ะพี่จ๋าอยู่เฉยๆค่ะเขาให้เงินเอง
อันนี้เธอแก้ข่าวสิว่าสรุปว่าเธอเปย์หรือไม่เปย์
ฉันไม่
เปย์ไม่
หรือยังไ
เปย์ฉัน
เปย์
ง
ไม่เปย์ฉันอยู่เฉยๆเขาก็ให้เงินฉันกินสตาร์บัควันละ 3,000 น่ะ
เนี่ยไม่ชอบให้เงินผู้ชายชอบให้เงินลูกสาว ลูกแบบลูกสาวเนี่ยมากินข้าวกับแม่มาแม่ให้10,000ลูกสาวได้กันหมด จริงๆเป็นแบบงาน
ที่เข้ามานี่อายุเท่าไหร่บ้าง
เข้ามาคือฉันก็ต้องสกรีนเนาะ
เนาะ
ค่ะ
สกรีน
ต่ำกว่า20ก็ไม่เอา
ดีแล้วถูกต้อง
เดี๋ยวโดนพรากผู้เยาว์
กำลัง
พรากผู้เยาว์ทันที
แต่ก็มีบางเคสคือชอบเราตั้งแต่อายุ13จนเราบอกว่า
โถ
โตมาก่อนแล้วค่อยมานะลูกนะ13ลูกไม่สามารถนะเป็นเพื่อนกันเป็นแฟนคลับกันได้เป็น FC ได้แล้วพอเขาโตขึ้นมาเขาจบมาปั๊บก็ค่อยว่ากัน
สวยเนาะ
มาก
สวยมากนี่ตอนนี้ก็ยังมีนะ13นี่รออีก7
ไม่ใช่
ปีรออีก7 ปีป้าตือ 70
ไม่ค่ะอันนั้น คือถ้า13ตอนนี้เนี่ยคืออีกทีหนึ่งเจอกันที่งานศพค่ะ
อายุมากสุด
มากสุดของฉันเหรอ
ก็น่าจะเป็นสาตัวจริงป้าที่อยู่ที่บ้าน
ไม่สาก่อนสาแรกๆสาสมัยก่อนนะสาสมัย
กี่เท่าไหร่
คือถ้าสาตัวแรก
ทำไมเรียกเป็นตัวล่ะ เนี่ยไม่เต็มเห็นไหม
มันคือการผสมกันมึงเดี๋ยวก่อนนะสามีคนแรกเนี่ยคือเป็นฝรั่ง
เออ
ค่ะ
เออ
คือด้วยความที่เราอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมพี่เราก็ต้องแบบว่าทำไงได้ล่ะไปเรียนภาษาอังกฤษกันแล้วคือไปเรียนเตี่ยนะก็ดันเอาครูมาสอนภาษาอังกฤษเป็นครูแบบว่าครูพม่าเป็นครูแบบว่าครูอินเดียที่ครูอินเดียที่อยู่พม่าเพราะพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วแบบ
สมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้น เก่ง
เอาเริ่มไปอยู่กับเริ่มอยู่กับเริ่มอยู่กับเริ่ม
Present
เสียงก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วอะแล้วเวลาโอเคไอ้เดนเทรนคือแบบมันไม่ได้แล้วฉันก็บอกกับเตีย
simple
คือไม่ได้ไม่ไหวแล้วคือพอ14ปั๊บ ที่แน่ๆย้ายจังหวัดหาผัวฝรั่ง
เพื่อที่จะได้พื้นฐานภาษาเมียเช่า
ถูกอ้าว
เขาเป็น
นี่เห็นไหม
คนสอน
มันต้องมีอะไรตบท้าย
อันนี้นะ
เหมือนจะช่วยแม่แต่ว่า
คนนี้นะ โอ้โหนี่ฉก
สอน
ชกแทงตลอด
แทงตลอดเวลา
ไม่ก็เขาสอนหนูเองเจนถ้าหนูอยากเก่งภาษาอังกฤษนะลูกหนูต้องหาผัวต่างชาตินะ
ต่างชา
ถู
ลูก
ติ
กหรือถ้าหนูอยากจะทำกิมจิเป็นก็จะต้องไปแดนกิมจิ
อะไรอย่างนั้นใช่
แล้วพูดภาษาเกาหลีได้ไหมฮะ
เฮ้ย
ได้สิจะไม่ได้อย่ามา
นิดหน่อยค่ะอันนี้
spoil นิดหน่อยอะไร
ก็นิดนึงก็พอ
พูดมา
안녕하세요เจนีมิดา
อ่ะพูดอีก
อะไรอะเทบักเลย
แล้วอย่ามา
사랑해요 보고 싶다ได้เป็นคำ
คำหรือทีละคำ
ทีละคำแล้วกัน
ไปบ่อยนะบิน
กินบ่อยใช
บินเกาหลีใช่ไหม
ที่สุด
่
ถามเจนดีกว่า
ค่ะ
เวลาป้าตือเขาอยู่กับแฟนเขาเป็นอย่างนี้ไหม
จริงๆก็เป็นอย่างนี้นะคะแต่จะ soft กว่านี้นิดนึงแล้วจะเห็นเขาอะอายุ14ถักเปียจริงๆเพราะเขาจะแบบ ตัวเล็กเอว22สูง150หนัก45จะเป็น moment นั้นจริงๆ
เดี๋ยวโยด
แต่ที่ Amazing เลยนะเวลาแบบเวลาอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเวลาแบบว่าเครียดหรือว่าโอ๊ยจะแอบป่วยเพื่อที่จะให้แฟนเนี่ยซื้อแบรนด์เนมให้อันนี้เรื่องจริงเห็นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เปย์คนอะคนอะเปย์เขา
นี
ไม่ส่บายเอ้ยไม่สบายอะผัวพาไปซื้อ Dior
เป็นไข้สตรอเบอรี่ไงคะ
ผัวเขาพาไปซื้อ Dior ปะ
อะไรอย่างนั้น
ไม่คิดเลยนะคะเนี่ยว่าน้องลูกตือจะมีโมเมนต์ตัวเล็กตัวน้อยเวลาอยู่กับแฟนซะด้วย เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่ สนิทโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ถามเจนดีกว่า
ค่ะ
เวลาป้าตือเขาอยู่กับแฟนเขาเป็นอย่างนี้ไหม
จริงๆก็เป็นอย่างนี้นะคะแต่จะ soft กว่านี้นิดนึงแล้วจะเห็นเขาว่าเวลาอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเวลาแบบว่าเครียดหรือว่าโอ๊ยจะแอ๊บป่วยเพื่อที่จะให้แฟนเนี่ยซื้อแบรนด์เนมให้อันนี้เรื่องจริงเห็นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เปย์คนอะคนอะเปย์เขาใช
ก็ไปรูดการ์ดซื้อให้ก็อ๋อ
่
เออ
ยูไอ้สมัย
คือเนี่ยเจ้าแม่แบรนด์เนมทั้งตัวเป็นล้านแต่
ดีขึ้น
ใช่
ผัวเขาก็คือแบบว่าใส่เสื้อผ้ามือสองตัวละ90ได้เสื้อตัวละ100มาเตงดีใจมากเลยเสื้อมือสองร้อยนึงอะหนูก็แบบเอ๊ะเขาอยู่กันได้ยังไงวะ เป็นอย่างนี้
เขาอยากเขาได้เมียสวย
อะไรประมาณนั้น
ใช่
มาก
สวยมากด้วยเป็นไง บอกแล้ว
ต้องพูดคำนี้
แล้วมีแฟนแล้วเนี่ยแต่ตกกลางคืนทำไมกวนเจนไม่หยุดมีเรื่องอะไรบ้าง
เอานี้ฟังนะ
ให้ฉันพูดหรือเธอจะพูด
ฉันพูดก็ได้
งั้นพูดมา
คือฉันจะบอกว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยวุ่นวายกันคือสามีกับฉันอ่ะไม่เคยทะเลาะกันเลยอยู่มา20 ปีไม่เคยทะเลาะกันเราต่างคนต่างอยู่
บ้านเดียวกัน
ต่าง แยกกันได้บ้างแยกกันด้วยอยู่ด้วย
นอนด้วยกันบ้าง
ไปมาไปมาหาสู่
ใช่
หรือต้องการคำมากกว่าหาสู่
อ่ะสมสู่
ส่งไปทางเขา
สมสู่เหมือนงูดินถูก
คือทุกวันนี้ยังพลังงานยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่นี
มากทุกวัน่นี้บอกเลยว่าจนสามีต้องบอกว่าอยู่ไปหาตัวช่วยหน่อยก็แล้วกัน
นั่นนั่นนั่น
อันนี้ไม่ได้พูดนะอันนี้แค่เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้อวดนะ
ก็เรื่องจริงก็เถียงไม่ได้ อยากจะสวยได้สักครึ่ง
เสียงแผ่วเลยเสียงแผ่วเลย
เสียงของเขาเขาบอกว่าเขาสู้จนเรียกได้ว่าบอกให้เชิญไปของเราล่ะของเรานี่แรงเรายังดีอยู่ไหม
ไม่ค่อยเลยค่ะคือตันหมดแล้ว ทางตันค่ะ ทางตัน
เอางี้นะ
ค่ะ
วันดีคืนดีก็ต้องโทรเรียกฉันไปหาบอกแม่มาขูดหินปูนหินย้อย
จริงเหรอ
ใช่เป็นถ้ำค่ะ
จริง เห็นอย่างนี้นี่นะเยอะเรื่องเยอะมากนี่นะที่จะเล่าให้ฟัง
ก็เยอะเหมือนแม่มาละค่ะ
โอ้ยอยากค่ะฉันไม่เคยเยอะเลยค่ะฉันฟรีฉันก็เอา ฉันบอกเลยเป็นคนเยอะมากพี่มันเยอะยังไงคนมาจีบก็นู่นนี่นั่นนั่นคนอุ้ยเล่นตัว อ้ำพัชราภามาก
ก็อัมพัชราภาแห่งโลกออนไลน์ไงค่ะแม่เป็นคนตั้งชื่อให้
ไม่จริงค่ะหล่อนคือสาวสกอยค่ะในร่างแบบว่าเสื้ออาสวะค่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีคนมาจีบเหรอเจน
มี
ก็มีคือหนูจะยึดหลักการอย่างนี้คือเวลาคนที่เข้ามาจีบแบบหนูว่าคนที่เขาเข้ามาเขาจะมีความต้องการอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ชอบหลายปีมาเนี่ยหนูก็เลยตัดเลยนะโอเคถ้าคนที่เข้ามามันจะมีอะไรพวกนี้แล้วเราไม่ไว้ใจงั้น
ไม่ชอบ
ใช่
หลังจากนี้เราขอเป็นคนเลือกเองและหลังหนูเป็นคนเลือกเราก็เป็นคนเข้าไปจีบเองมากกว่าแต่บางทีจังหวะชีวิตอะเนาะก็วันนี้เข้าไปจีบเขาเขาก็ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ชอบเราเอง
แต่ไม่เป็นไรหนูรอได้เดี๋ยวจังหวะชีวิตมันจะลงล็อกสักวันหนึ่ง
สเปคล่ะ
สเปค
สเปคหนูอะ
ให้แม่เดา
อยู่สนิทกับเขาอะสเปคน้องเจนต้องเป็นไง
แม่ สเปคของเจนเป็นไง
แล้วเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าถูกไม่ถูก
ซ้ายมือ
ฝรั่งเหรอสายฝอเหรอ
อุ้ย อุ้ย
สายฝอเหรอ
อุ้ยหัวเราะเลยอะอุ้ย
ไม่คือได้เอาจริง
ซ้ายมือ
ไม่ใช่พี่
ดู
ตายแล้วเขิน
ไม่
ต้องการ
แล้วไปไม่ถูกเลย
ซ้ายมือ
ไปไม่ถูกเลย
ไม่คือหนูจะ
พี่วิลลี่ลองจับมือมาดิอะ
ว้า
ได้ป่ะ
ฮันแน่พบคนเสียอาการแล้วหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพักเรื่องจิ้นสุดฟินเอาไว้ก่อน แล้วไปฟังเคล็ดลับดีๆที่โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทนำมาฝากกันค่ะ
แขกรับเชิญของผมในวันนี้ถึงแม้ว่าจะแต่งงานมีลูกแล้วแต่ก็ยังแบบสวยไม่ส่างคุณเปิ้ลภารดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วิลลี่สวัสดีค่ะปีนี้เป็น41แล้วนะคะ
สวัสดีครับ ฮะถึงแล้วเหรอ41แล้วเหรอ
ใช่ 41 แล้ว แล้วเคยแบบหน้าเนี่ยพังมาก่อน ผิวเนี่ยมันแห้งแบบกร้านคือลูบไปนี่คือแบบสากมือหมดเลยนะคะ และริ้วรอยเนี่ยก็ขึ้นเต็มทั่วหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณตรงหน้าผากใต้ตาเนี่ยตรงที่เรียกว่าตีนกาเนี่ยก็ขึ้นเป็นริ้วๆแบบยับยับล่องแก้มโหนกแก้มนี่คือก็มาเต็มเป็นแบบเขาเรียกว่าล่องน้ำหมากอะค่ะคือแบบดูแก่มากแต่ว่าเปิ้ลเนี่ยโชคดีได้ไปเจอกับพี่ปุ๋ยนิทัศน์เขาเป็นผู้ชายนะอายุ60แต่ว่าผิวนี่คือแบบ
ผู้หญิงมากอะ
เฮ้ยใช่ผิวคือแบบดีมากและนั่นนะคะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เปิ้ลเนี่ยได้รู้จักนี่เลยเซรั่มไตรจีน่ากระปุกนี้ใช้ไปคืนแรกนะคะผิวที่เปิ้ลบอกว่าจับไปคือสากมือเนี่ยมันกลับแบบนุ่มชุ่มชื่นขึ้นและที่สำคัญก็คือไม่แพ้เลยค่ะเปิ้ลก็เลยทดลองใช้ต่อไปให้แบบเรื่อยๆสักระยะหนึ่งดูการเปลี่ยนแปลงของผิวเราก็คือริ้วรอยที่บริเวณแบบรอบดวงตาไอตีนกาแล้วก็หน้าผากตรงนี้ค่ะแล้วก็สีผิวบริเวณตรงโหนกแก้มของเปิ้ลตรงนี้นะคะก็ดูเบาบางดูจางลงเยอะเลยและอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผิวของเปิ้ลเนี่ยดีจริงๆเปิ้ลจะต้องสามารถที่จะพิสูจน์ได้แบบโชว์หน้าผิวสดๆแบบพี่ปุ๋ยให้ดูกันไปเลย
เนียน เอาเลยครับ
อันนี้นะเป็นโฟมล้างหน้าของไตรจีน่านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าผิวของเปิ้ลที่มันไม่มีเครื่องสำอางอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นยังไง อ่ะผิวรอบดวงตาสีผิวบริเวณตรงนี้ความยืดหยุ่นของผิวรูขุมขนทุกอย่างอ่ะผู้หญิงอายุ 41อะค่ะและได้ผิวแบบเนี้ยคือมันเอาแล้วนะแล้ววันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ยังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะเปิ้ลให้เพียงแค่3 นาทีเท่านั้นกดมาให้ทันที่เบอร์ 1577 หรือว่า LINE @ไทรจีน่า2 กระปุกใหญ่ 1 พกพา 1 โลชั่นน้ำหอมและไม่พอเอาโฟมล้างหน้าที่เปิ้ลล้างหน้าเมื่อสักครู่นี้ไปอีก 1 หมดนี่
ว้าว
5 ชิ้นนะคะมูลค่า 9,600 บาทจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นเซตนี้คุ้มมากๆเปิ้ลหารมาให้แล้วใช้ได้นานถึง 3 เดือนตกต่อวันแค่ 35 บาทเท่านั้นเองปกตินะคะโฟมนี้นะคะเขาขายขวดหนึ่ง 1,800 บาทแล้วนะแต่ว่าเปิ้ลเนี่ยแถมไปให้ฟรีนะคะกับเซตนี้เลยรีบกดมาเลยนะคะที่เบอร์ 1577 นะคะหรือว่า LINE @ไทรจีน่า5 ชิ้นจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นนอกจากเปิ้ลและพี่ปุ๋ยนะคะยังมีอาหมูพี่ปานพี่ปุ้ยพี่เอชัยยาพี่คิมพี่ใหม่เจริญปุระพ่อโน่ทุกคนใช้จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ใช้จริงเขาไม่ออกมาพูดเด็ดขาดนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยเสียชื่อด้วยตอนนี้เหลือเวลาแค่10 วิแล้วพี่โน่ค่ะ
เอาอย่างนี้ เอาโควต้าพี่ไปเลยมารายการพี่กับพี่วิลลี่ทั้งทีเอาไปเลยเพิ่มให้อีก3 นาทีเปิ้ล
เพิ่มให้อีก3นาทีรีบกดมาเลยนะคะที่เบอร์1577 2กระปุกใหญ่1พกพา1โลชั่นและโฟมล้างหน้า5ชิ้น 9,600 บาทแต่จ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นใช้ได้นาน3เดือนตกวันละแค่35บาทเท่านั้นเองจัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตก็ได้ของถึงมือก่อนค่อยจ่ายก็ได้เงินมีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นค่ะรีบกดมาให้ทันเลยนะคะที่เบอร์1577รีบโทรมาเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณน้องเปิ้ลมากๆที่มาบอกเคล็ด
ขอบคุณมากนะครับคุณเปิ้
ค่ะ
ลับแล้วก็
ลครับ
ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทไม่มีอ่ะไม่มีคนมาจีบเหรอเจน
มี
ก็มีคือหนูจะยึดหลักการอย่างนี้คือเวลาคนที่เข้ามาจีบแบบหนูว่าคนที่เขาเข้ามาเขาจะมีความต้องการอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ชอบหลายปีมาเนี่ยหนูก็เลยตัดเลยนะโอเคถ้าคนที่เข้ามามันจะมีอะไรพวกนี้แล้วเราไม่ไว้ใจงั้น
ไม่ชอบ
ใช่
หลังจากนี้เราขอเป็นคนเลือกเองและหลังหนูเป็นคนเลือกเราก็เป็นคนเข้าไปจีบเองมากกว่าแต่บางทีจังหวะชีวิตอะเนาะก็วันนี้เข้าไปจีบเขาเขาก็ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ชอบเราเอง
แต่ไม่เป็นไรหนูรอได้เดี๋ยวจังหวะชีวิตมันจะลงล็อกสักวันหนึ่ง
สเปคล่ะ
สเปค
สเปคหนูอะ
ให้แม่เดา
แม่
อยู่สนิทกับเขาอะสเปคน้องเจนต้องเป็นไง
สเปคของเจนเป็นไง
แล้วเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าถูกไม่ถูก
ซ้ายมือ
ฝรั่งเหรอสายฝอเหรอ
อุ้ย อุ้ย
สายฝอเหรอ
อุ้ยหัวเราะเลยอะอุ้ย
ไม่คือได้เอาจริง
ซ้ายมือดู
ไม่
ซ้ายมือ
ไม่คือหนู
พี่วิลลี่ลองจับมือมาดิอะ
ว้า ได้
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 ทำไมเร็ว
เราต้องมีแบบ
ได้
จริตจะก้าน
เข้าใจยังเขาชอบแต่ดี
อ๋อ
ก็ได้คือหนูชอบผู้ชาย
เสียงสั่นเสียงสั่นเลยนี่เขาชอบเขามาใส่แต่ดี
เปิดตัดแล้วปาก อ๋อเหรอ
หนูชอบผู้ชายมีอายุหน่อยแล้วก็ชอบคนที่แบบจะชอบเป็นสองแบบคือหน้าไทยๆก็ได้หรือว่าจะเป็นหน้าลูกครึ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็ชอบผู้ชายหัวเหม่ง
หัวอะไรเหม่ง
หน้าผากเหม่งๆเลยหนูชอบผู้ชายที่แบบหน้าผากเหม่งๆแบบเลยก็แบบถ้าเจออย่างนั้นคือสู้ตายเลยนะคะคือแบบเดี๋ยวฉันจะจีบไม่ถอยเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพูดตรงๆว่าเจนอะก็มีเคสสายอ่านก็ผู้ชายก็มาจีบนะพูดตรงบางคนก็มาก็แบบว่ามี
ใช่
condition ประหลาด
ใช่
คือก็เข้ามาแบบว่าหาแบบว่า
มาหาผลประโยชน์
หาผลประมาหาผลประนู่นนี่นั่นนั่นแล้วก็เอ้ยเจนคนนี้อย่าเลยว่ะ
เป็นด่านสกรีนให้
บอกเจนคนนี้อย่า
ขอช่วยสกรีนให้ด้วยนะ
ใช
คนนี้ก็อ่ย่าคนนี้ก็อย่าเลยคือถ้าไม่ได้ใครแล้ว
ดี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 
เดี๋ยวเฮียเอง
เฮียเองเหรอ
เฮียเอง
เอาซะละ
เฮียเอง
เราชอบประคบประหงมลูกสาว
เอาซะละ
ไม่แล้ว น้องลูกตือมีฉายาแล้วของเจนอ่ะเขาเป็น
โอ๊ยนี่สกอยค่ะฉันด่าเลยเธอรู้เปล่า
มี
อีกี้มันเป็นสกอยในเพลงของหนู
ว่า นางอีกี้อ่ะอีกี้เนี่ยคือนางคือแม่ของอีกี้
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
เวลาหนูไปทำงานกับนางนางจะชอบแบบแต่งตัวเป็นสกอยอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแต่งตัวเป็นสกอยจนในฉันบอกว่าเจนวันนี้รักชูหน่อยได้ไหมคือฉันก็เลยว่ามาเจนมา ไปซื้อรองเท้าเปลี่ยนให้มันบอกว่าเข้าชุด
ครับ
ก็
ก็คือก็ต้องจับยัดอะ
จับขยี้นาง
แต่บอกว่าแต่พอตอนหลังเนี่ยนางก็รู้แล้วล่ะเพราะว่าคือ คือพูดตรงๆว่านางก็ทำงานหลากหลายอะเนาะนางบางทีนางมากับเราบางทีเราไปทำรายการด้วยกันรายการแบบ
ค่ะ
ลักชูเราก็ลักชูแต่บางทีบางรายการเนี่ยมันก็คือมันก็สกอยเกินอะ
luxury
อาเจนเห็นบอกว่าโอเคเราอยู่เนี้ยเราแต่งตัวแบบนี้ มีพี่ตือเขาคอยดูแลให้เวลาไปเกาหลีอะ
ค่ะ
แต่งตัวไงแต่ง
โอ้ย
ก็แบบนี้เลย
ไม่ต้องพูดหยุดฉันพูดเองไปเกาหลีนางสายแบ๊ว
โอ้ย ค่ะ
ไปเกาหลีนางแบ๊ว
ยังไง
แบ๊วแต่งตัวแบ๊วแบบว่ารองเท้า sneaker นู่นนี่นั่นนั่นขาสั้นขาสั้นกระโปรงเดรสอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ชุบตัวเหมือนกันนะ
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอยู่เกาหลีเขาชอบแบบแต่ก็ยังมีไอกลิ่นอายความเป็นสกอยไทยอยู่นะ
ชุบตัว
<laughs> หนูก็ว่าหนูไปเกาหลีนี่มากดไลค์ทุกรูปเลยป้าตือมันต้องเตรียมแบบวิจารณ์แน่นอน
ไม่ฉันสแกนเลยค่ะว่าวันนี้ยังไงคือสแกนเลยไปปั๊บก็ยังแบบว่าเอาสกอยไปฝาก พี่เกา
แล้วแต่งตัวอย่างเงี้ยคนเกาหลีมองทั้งประเทศนะเพราะคนบ้านเขาไม่กล้าแต่งเหมือนเรา
แกถามเขาหรือเปล่า
ใครจะกล้าขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วใส่เสื้อกางเกงขาสั้นโชว์แก้มแล้วเอวลอยถึงนี่ไม่มีหนูเนี่ยแหละ
แกถามเขาหรือเปล่า
ไม่ถามแต่เขามองกันทั้งลำเลยค่ะป้ารถไฟใต้ดิน
ตมไม่จับก็ดีแล้วนะแก
รอดมาได้
เห็นอารมณ์ดีอย่างนี้มีเรื่องทำให้เขาโกรธได้ไหมเจน
หมายถึงหนูหรือว่าคนอื่น
หมายความว่าทั่วไปเลยอะไรที่ทำให้เขาโกรธมากๆ
ก็ตั้งแต่รู้จักมาแล้วเล่นใหญ่แล้วเวอร์สุดก็คือเรื่องที่บอกว่าเป็นอดีต organizer ได้แหละค่ะและอีกเรื่องหนึ่งที่เขาจะโกรธมากเลยคือเรื่องช้อปปิ้งถ้าอะไรก็ตามที่แบบสะกิดใจหรือขัดใจเรื่องที่เขาจะช้อปปิ้งเช่นเหตุการณ์วันให้เธอเล่า
ฉันเดินเข้าไปร้านหนึ่งฉันก็บอกว่าอุ้ยตายแล้วนี่มาใหม่อ๋อมีงานอีเวนต์ค่ะคือสำหรับลูกค้า
มีอีเวนต์
VIP เท่านั้น
พูดอย่างนี้ใส่น้องลูกตือค่ะ
Oh my god ระดับน้องลูกตือโดนพูดแบบนี้ใส่ บอกเลยว่าเรื่องนี้จะต้องไม่จบแบบ happy ending แน่นอน เรื่องราวนี้จะจบแบบไหน กลับมาติดตามต่อเวลาดี เวลาเดิม 10:55 ทางช่อง 3 ค่ะ
ขอโทษนะคะไปที่บ้านเขาอะเห็นแต่งตัวคล้ายๆกันอย่างนี้ทุกวันเสื้อไม่ซ้ำ
ใช่
ไม่มีซ้ำแล้วก็ลงคอนเทนต์แต่งตัวใน TikTok ทุกวัน
แล้วเลือกจริงป่ะเลือก
บางทีก็เลือกเองบางทีก็ให้แม่บ้านเลือกล่าสุดแมวเลือกเอากระเป๋าใบละหลายแสนมาวนอย่างนี้แล้วก็เอาแมวไปอยู่ตรงกลางอ่ะหนูถ้าเกิดหนูหมุนแล้วหนูหยุดอยู่ที่ใบไหนเดี๋ยววันนี้แม่ใช้ใบนั้นลูกก็ว่าเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยบ่อยหรือบางทีก็ให้แมวเอาขาอ่ะเลือกหน่อยวันนี้แม่ใส่แจ็คเก็ตตัวไหนให้แมวกวัก
พี่ แมว
นี่คือเขาค่ะ
แมวแตะตัวไหนใส่ตัวนั้น
นี่คือใช่คือการละเล่นของคน60
ใช่แล้วหนูก็บอก
ในเกมที่ชื่อว่าคนนี้ใครเอ่ย
หวาน
นางแบบสาวเพื่อนสนิทพี่ลูกเกดเมทินี
พิมพ์สัญญา
ได้
วันหนึ่ง
คนที่ฉันเกลียดที่สุด
ลูกเกดเมทินี